แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนาน กี่แสน ประเมินค่าไม่ได้ดิ ไม่ได้ซื้ออะดิ ตัวเนี้ย ตีเอง R9 เบอร์ 9 แล้วก็น้องเขาบอกว่ารอบที่ 9 รอบที่ 9 มันทั้งหมดกี่ M วะน่ะ คือมันไม่ได้มีบวก7ขายในตลาดแบบง่ายๆไง คือเขาต้องทำเองอะตั้งแต่ 5 มา 7 อะไรเงี้ย แล้ว 7 ไป 8 อีก 9 รอบอะ ผมอยู่ใน1ใน9อยู่มั้ง1รอบมั้งผมอะใช้งบเท่าไหร่ ใช้กี่วันเนี่ยมันบอกไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลย คืออันเนี้ยตัวเนี้ยผมว่า คือมันไม่ได้คือเนาะคนที่ตีเขาไม่ได้แบบอัดเงินเข้าไปอะครับ แล้วเขาก็กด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 อะมันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นการแบบ เพราะว่ามันใช้งบเยอะนะ เหมือนที่ผมบอกตัวเนี้ยมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30 ล้านล้าน คือเขาไม่สามารถเติมแล้วก็ตีทีเดียวได้ครับ เขาก็จะเป็นแบบเป็นรอบๆไป บทสรุปคือมันประมาณ 9 รอบอะแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเขาบอกว่าน้องเขาบอกประมาณ 30 ล้านล้านอะ25 ล้านล้านอัพ คือมันไม่ใช่แค่การเติมหลักแสนอะไอการที่จะได้เงิน 25 ล้านล้าน มันอีกหลักหนึ่งอะทุกคน มันคือหลักนั้นแหละ เปิดได้พี่ ก็เจ้าของ ID เขาเป็นคนตีเองก็ต้องเชื่อพี่สิ เองต้องเชื่อพี่นะ เพราะว่า <laughs> เจ้าของ ID เขาเป็นคนตี หมายถึงชัวเมนี่เหรอ อ๋อ สัตว์ กูก็เมาแล้วตอนนี้ มันไม่รู้พูดถึงตัวไหนนะ <laughs> ชัวเมนี่ใครเป็น อ๋อ น้องเพจน้องว่าเปิดให้ปะหรือน้องเขาเปิดเองอยู่วะ คือตอนนี้ผมไม่กล้าเปิดกิจไอดีนี้แล้วนะ มันโหดไปละแต่เสียงชอบไม่ คือเขาพิมพ์มาแค่ไอ้นี่ไง คือต่างคนต่างคุยกันไม่คนละเรื่อง เพราะว่าเขาหมายถึงชัวเมนี่ ผมก็กำลังหมายถึงตัวอ้วนอยู่ในจังหวะเนี่ย ก็เลยอธิบายบอกเขาว่าไม่ได้เปิดตัวอ้วนเนี่ยตี แต่คนที่พิมพ์เขาบอกว่าชัวเมนถึงชัวเมนี่ คือคุยกันคนละภาษาเลยเมาละมาดิ เปิดทัดดิ ไม่ใช่ไม่ได้จับจอยนาน ลืมปุ่มไหม หมายถึงถ้าจะเล่นด้วยทำไง คุณสนใจ donate ไหมล่ะ คุณนี่คือว่ะนี่ donate มาเล่นกับผมหน่อยมา2เกมเลยถ้าเป็นช่องใหญ่แบบ KTZ donate ให้ผมมาเล่น2เกมเลยอยากคือแบบอันนี้น้องเขาไม่ได้เล่น rank 1-1ไว้ไง เจอ rank แบบมัน rank ยังน้อยอยู่มันก็ยังไม่ได้วัดไงโดอ้วนอ่ะ ผมอยากเจอกับคุณว่ะเราไม่ได้เล่นด้วยกันนานแล้วนะ เกเซอร์จะขายทีมไหม มันไม่เห็นมีข่าวอะไรเลยอ่ะจนจะจบฤดูกาลแล้วอ่ะไม่ได้ตามแล้วอ่ะมันจะขายไหมอ่ะ มันจะขายทีมไหมอ่ะ ให้ครึ่งล้านเลยต่ำๆก็แล้วแต่ผมว่า ไอ้เหี้ยผมว่าดึงยากอ่ะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับตัวนี้น้องเขาหวดอ่ะเขาบอกว่าเขาใช้เงินในเกมไปประมาณ 20-30 ล้านล้านอ่ะ และเท่าที่เห็นน่ะคือมาจากการเติมอ่ะกิจอ่ะก็เห็นอยู่บางกิจนี่ก็คือ 4-5 แสน ก็อันนั้นที่เรานั่งคำนวณกันอ่ะไอ้ เหี้ยแบบ มันบ้าไปแล้วอ่ะตอนกิจหนึ่งอ่ะที่มันคุ้มๆอ่ะที่เรามาเปิดไอดีเขาไปบ่อย ต้องมีประโยชน์บ้างแหละอ้วนไปโอ้เฟอร์ทัศหลุดละต้องหลุด เตโก้ซินวากับเดซยี่ผมชอบเตโก้ว่ะเอาจริง23 TY ผมชอบแบบ AI นักเตะมันมากเลยมันดูเก่งอะถ้ามันหักได้แบบชีวิตจริงค่ายิงแรงยิงไกลก็สมเหตุสม <laughs> ก็จริง ไปแล้วถึงเวลา ติดเครื่อง ไม่ต้องตาม แล้วมึงยิงท่าอะไรอ่ะ แต่ก็เข้ามันไม่ยากให้ยิงท่าเนี้ย โหดแบบเก่งจริงโค้ด เฮ้ยไอ้อ้วนมึงอยู่ไหนอ่ะ มึงอยู่ไหนอ่ะ ดูดิ ยิงแม่งเข้ามั่ว แนะนำกลางรับบาเยิร์นครับ 2-3 แสนเหรอ น่าจะได้ประมาณโกเลสกา21 ยูวะ หรือ BTB บวก8บางคนเป็นนะไม่รู้เป็นกันเปล่าเวลากดแทงทะลุช่องอ่ะ บางคนแบบแทบทุกคนอ่ะอยากให้กองหน้าแม่งปล่อยบอลชิบหายปล่อยแล้ววิ่งอ่ะนึกออกปะแต่ว่าเกมบางทีมันก็จะมีช็อตแบบคือมันไม่ได้ทำให้เราทุกช็อตอ่ะบางช็อตแม่งกดสามเหลี่ยมไปใช่ไหมแม่งจับก่อนทีเนี้ยโอ้โหเรียบร้อย แบบมันก็ไม่หลุดไง แฟนนอนรู้ออกจากสนามก่อนหมดเวลาแบบไม่ไหวเลย มันใจมันพังไปเลยไง ปีกซ้ายแมนยูโหดใครดีเหรอ มันเล่นได้หลายตัวว่ะแบบพวก นานี่ถ้าเอาสองเท้านะถ้าไม่หวะไม่คิดไม่นี่สองเท้ามากก็จะมีแบบพวกจอร์ดเบสพวกไอคอนอะ โดอ้วนมัน ฮิตสุด เฮ้ยเขารู้ว่าเราจะปั้นโดอ้วนเว้ย เนี่ยเขาไม่แย่งเลยอ่ะเขารู้ว่าได้ กูยิงละ ขอเตะหน่อย อุ้ยหลังกู <laughs> ไอ้เหี้ยหลังกูไปไหนอะ ราคาโดอ้วนไม่รู้เลยครับอันนี้เขาตีติดนะ ทิมเบอร์เหรอใช่เหรอมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นอ่ะ อาจจะเป็นแรงผมมัน ไม่ค่อยเล่น อุ้ย คุณโทนี่เขาเน้นใส่เขาเม้มใส่ผมแล้วตอนเนี้ย ฮาแลนด์มาแล้วอ่ะฮาแลนด์แห่งซูเปอร์ลีกเว้ย ระวังนะเว้ย มันยิงไม่เลี้ยง เขาบอกปีหน้าบัคเทลิลาดมาโอ้โหตาย <laughs> น้องแม่งคงแบบ มึงเอาตังค์ไปเปิด ไม่เปิดแล้วไอดีตัวเองยอมแพ้แล้วเจอไอดีอย่างเงี้ยกูยอมแพ้แล้วไอดีกูขายทิ้งหมดแล้วนักเตะผมขายทิ้งหมดแล้วไอ้บวก8ทีผมอะ <laughs> ดีมากต้นเพื่อน แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเล่นฟีฟ่ากันเลย เดี๋ยวนี้แกดังแล้วไง ใช่ไหมช่องแกอะ เกียนจริงเอามาเจอลูกโหม่งนะลูกนี้ ผมปั้นเลย โดน ดูดิ ผมปั้นเลย โหม่งโคตรไกล ก้าวไกลรออะไร คือมันมีสิทธิ์คือไม่รู้ว่า แต่ผมว่า ไม่ใช่หลักแสนแบบไม่ใช่แบบแสนกว่าๆมันแสนกว่าๆมันได้แค่รอบเดียวเองมั้งนะ มันก็ไม่รู้จะเวอร์ไงมัน ก็ยิงซ้ายยิงขวาเข้าหมด หวดเลยอะหวดตั้งแต่ ตอนแรกๆเลยตั้งแต่แจกแค่บวก5จนเขามีบวก6อะผมยังช็อกเลยพี่อะ เขาสู้จังวะ โอ้โหเฮียดูมือขวา น้องเขาน่าจะตามมาเลย ไปเยอรมันใช่ไหม <laughs> เพราะเดี๋ยววันพุธไงคืนวันพุธแข่งซูเปอร์ลีกเสร็จน่าจะแข่งเสร็จประมาณ6 โมงทุ่มอะไรเงี้ยผมต้องเตรียมตัวไปถึงต้องไปถึงสนามบิน4 ทุ่มของวันพุธอะ เตรียมบินละบินดีนะบินตรงอะไอ้ครั้งปีที่แล้วครับไป ไก่จุ๊บอะโอ้โหแบบฝั่งทางบุนเดสลีกาแม่งจองตั๋วให้แบบเฮ้ยต้องไปต่อเครื่องอะที่ซาอุอะ อูไปนั่งรอเครื่องอีก 4-5 ชั่วโมงอะผมไก่จุ๊บคือเดินกันแบบไม่ได้นั่งคุยกันนะเดินไปเดินมาคนนึงเดินไปนู่นไปนี่อ่ะเดี๋ยวคนนึงไปกินซื้อข้าว เดี๋ยวคนนึงไปเดินเล่น 4-5 ชั่วโมงกว่าจะได้บินต่อ ใช้เวลา24 ชั่วโมงอ่ะ ถึงจะถึงประเทศไทยอ่ะ จากกลับจากนู่นอ่ะจะขาไปก็เหมือนกัน